การมาฟาร์มทัวร์ที่ Harmony Life Organic Farm นะเราเริ่มต้นจากการไปเดินเล่นชมสวน แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องการทำเกษตรแบบออร์แกนิกปลอดสารพิษกันแบบเต็มๆ แล้วก็ยังมีโอกาสได้ชิมผลผลิตสดๆ จากในแปลงถึงต้นกันเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ทาง Harmony Life เขามีให้บริการก็คือว่าเราสามารถจองอาหารกลางวันมาได้ แล้วก็แน่นอนว่าอาหารกลางวันของเราเนี่ยก็จะเป็นกับข้าวที่มาจากผลผลิตจากในฟาร์มนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นผักเราเห็นกระเจี๊ยบแล้ว เราเห็นแครอทแล้ว แล้วก็ยังมีอื่นๆที่เราไม่ได้ไปดูไปเก็บเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ คุณโชบอกว่ามีอยู่ 70 ไร่ เดินทั้งวันก็ไม่หมดแน่นอน ยังมีตรงใบแครอทที่เป็นฝอยๆอ่ะเขาเอามาทอดเป็นเทมปุระให้ด้วย แล้วเวลากินเราก็จะตักใส่ ชามโมโรเฮยะ นี่คือบะหมี่โมโรเฮยะที่เวลากินแน่นอนว่าเราก็จะต้อง ชิมเส้น ที่มีสีเขียวๆเป็นจุดๆ เพราะว่าเป็นเส้นบะหมี่ที่ผสมผักโมโรเฮยะเข้าไปนะคะ แล้วก็มีใบโมโรเฮยะด้วยเป็นยอดเลย โอ้ยเฉียอร่อยอ่ะ เส้นเหนียวนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็ กินแล้วมันรู้สึก มันไม่เลี่ยน มันไม่มัน เพราะว่าที่ Harmony Life เนี่ยเขาใช้วิธีการทำ เส้นบะหมี่ผักเนี่ยเป็นการอบไม่ได้เอาไปทอด เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีความมันๆลอยๆ เหมือนเวลาที่เรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วๆไป แล้วก็แต่มันจะใหญ่ไปหรือเปล่าอ่ะประมาณนี้พอขอบคุณมากค่ะน้ำอะไรคะ
มะนาวโซดา
น้ำมะนาวโซดามะนาวลูกที่ตุนเห็นในสวนใช่ไหมมะนาวลูกใหญ่ๆใช่ไหม มันฟินมากนะคะ คือว่า มันได้เห็น มันได้รู้ที่มาที่ไปของอาหารที่เรากิน แล้วมันยังได้รับรู้ถึงรสชาติรสสัมผัสของมันด้วย กินที่ตรงหน้าแปลงว่าว้าวแล้วนะคะ ในความสดในความหวาน แต่ยิ่งพอเอามาทำแบบนี้แล้วเขาไม่ได้ทำอะไรมากเลย ไม่ได้ปรุงอะไรพิเศษเลยนี่ก็ผักทอดนั่นก็ไข่เจียว แต่ว่ารสชาติมันละมุนละไมแล้วกินเรารู้สึกมีความสุข ซึ่งที่ Harmony Life Organic Farm นะคะ เขาก็จะมีช็อปเล็กๆ ขายผลิตภัณฑ์ที่เขาทำเอง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็อาจจะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ ในเมืองนะคะ แต่ว่าที่ในฟาร์มเองเนี่ยเขาก็จะมีส่วนที่เขาจัดเอาไว้โดยเฉพาะสำหรับคนที่มาเที่ยวฟาร์มเราก็อยากจะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไปได้ด้วย นี่บะหมี่ผสมผักโมโรเฮยะอบแห้งกึ่งสำเร็จรูปรสเห็ดหอมตาโมโรเฮยะ ชื่อยาวมากเลย โมโรเฮยะของแท้ราชาแห่งผักมากไปด้วยคุณภาพ ซื้อกลับบ้านได้ เมื่อกี้ตุนได้กินแล้ว ตุนอยากเอาอันนี้กลับบ้าน เขายังมีพวกสบู่แชมพู เครื่องใช้ในบ้าน มีสเปรย์หอมระเหย มี face oil มีทุกอย่างเลยคือออร์แกนิกทั้งหมดเนี่ยอยากจะได้ทั้งหมดแล้วทุกอย่างอย่างละหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะจัดให้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนค่ะ
เอาละค่ะทุกอย่างเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนเอาอันนี้ก่อนอันนี้ติดใจมากเอนไซม์งั้นตัวอันนี้ขวดหนึ่งตัวเอาอันนี้ไป
จัดไปเลยค่ะโอเคค่ะ
แล้วก็หูมีแยมเยอะมากเลยอ่ะ มีแยมกระเจี๊ยบ มีแยมมะละกอเสาวรสผสมกันได้ มีแยมเลมอนมัลเบอรี่ แยมลูกหม่อนนะคะ แล้วก็มี1 2 3 4 5 6ตุนขาดอะไรรู้ไหมพี่โอเล่
อะไรค่ะ
ตุนขาดขนมปังตุนต้องกลับมากินใหม่พรุ่งนี้ไหม
<laughs> วันนี้ไม่ต้องค่ะเรามีแบบสำเร็จรูปแบบอบมาให้แล้วค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าตุนก็ชิมแยมไปด้วยได้ แล้วตุนจะได้ตัดสินใจว่าตุนชอบแยมอันไหนใช่ไหม วันนี้ตุนก็จะได้ชิมขนมปังที่ใช้น้ำเอนไซม์แทนการใช้ยีสต์ดูว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงเขาจะมีกลิ่นเฉพาะของเขานะคะชิมดีกว่าชิมขนมปังเปล่าๆกัน อร่อยมากค่ะมันจะเปรี้ยวนิดๆด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นจุลินทรีย์
อุ้ยมีเปลือกด้วยเหรอ ว้าว อร่อยแล้วอ่ะมันแบบ อร่อยอ่ะจนเอาหมดเลยเอาอย่างละหนึ่ง
เอาหมดเลย
การเดินทางของตุนทุกครั้งนะคะตุนมีเป้าหมาย2อย่างคือตุนอยากเที่ยวให้สนุกและตุนอยากได้สาระความรู้เรื่องสุขภาพวันนี้เดินทางมาที่ปากช่องตุนได้อีกเรื่องหนึ่งได้กำไรเรื่องการดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นมาอีกขั้นวันนี้เราได้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฉุกเฉินหรือคุณหมอฉุกเฉินเนี่ยมาให้ความรู้เป็นคู่มือให้เราพกไปทุกที่ไปทำกิจกรรมใหม่ๆได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะคะอย่าลืมนะคะว่าคุณผู้ชมสามารถมาเที่ยวสนุกสุขภาพดีแล้วก็เติมสาระความรู้ใหม่ๆด้านสุขภาพกับตูนแบบนี้ได้นะคะในรายการ Healthy Journey by BDMS ทุกวันอาทิตย์เวลา 11:45 น.นะคะที่นี่ที่เดียวทาง PPTV HD ช่อง 36 ค่ะ มาแล้ว นี่เขาเราร้องกันคนละเพลงนะปะ